หลายคนรอดู นั่นคือฉากตัดคอคุณอุบล
เออ
ค่ะ
โอ้โห มันจะออกมาในรูปแบบไหน
คือ คือบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ถ้าทางทางละครทีวีที่คุณดูอ่ะอันนั้นมันค่อนข้างที่จะทำง่าย
ที่ที่ที่เห็นว่าจะเป็นแบบ
เออมัน
คือจริงๆอ่ะ part ของละครก็ไม่ได้ให้ดูน่ากลัวมากหรอก แต่ความรู้สึกภาพสี
เออ เออ
องค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยคือส่งส่งให้รู้แหละว่านี่คือฉากนี้ แต่ค่ะ
ใช่คืออันนั้นดูง่ายกว่าละครเวทีแน่ๆ
ใช่
จะมีไหมเนี่ยมีแน่ๆมีแน่ๆแหละฉากเนี้ยแต่ว่ามันจะเป็นยังไงอันเนี้ยก็คิดว่าทุกๆคนต้องมาดูกันด้วยตาของตัวเองนะคะ
ครับ
ฉันน่ะเหมือนชาวบ้านนะชอบเดานะ
พี่มี
เป็นโรคชอบเดา มันต้องเป็นแบบแสงและเงา
อืม
เพราะละครเวทีของพี่บอยเนี่ยนะชอบทำอะไรที่แบบแสงและเงาสวยๆมีอยู่แล้วเธอคำว่าแสงและเงาเนี่ยมันมีอยู่แล้วแล้วมันทำได้หลายอย่างด้วยแต่นักแสดงก็เล่นต้องถึงอ่ะถูกปะคือถ้าเล่นถึงรู้สึกหมดเลย
แต่ว่าต้องเห็นแบบจังหวะแบบ อืม อืม
เห็นชัดเลย
ก็พิสูจน์มาแล้วหลายๆเรื่อง
ใช่
ที่ละครเวทีที่เป็นเรื่องเรื่องผีๆแบบนี้ก็อันนี้ก็ต้องลุ้นว่าฉากตัดคอจะออกมาเป็นยังไง
ถึงไหม อ่า
ค่ะ
เออซึ่งนักแสดงก็ยังบอกไม่ได้หรอกเพราะถ้าบอกก็คือไม่ต้องดูกันแล้วทุกคน
เออถูกและเอาจริงๆอ่ะมีแต่เรื่องยากสำหรับแก้มไปหมดเลย
ครับ
คือมีทั้งเรื่องของการรำด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ในเรื่องคุณอุบลรำ
ต้องลำ
เพราะในละครคือใครพี่นุ่น
พี่นุ่นอันนั้นพี่นุ่นเขาสายลำอยู่แล้ว
เจ้าแห่งการรำอยู่แล้วเออ
ใช่แล้ว
แล้วพี่แก้มล่ะ
อืม
ฮ่าทำไมฮืองั้น
คือคือตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเคยได้ไปลองเรียนรำไทยมาค่ะตอนอนุบาลหนึ่งเลย
ค่ะ
ครับ
คุณแม่ก็จับไปให้เรียนหลังเลิกเรียนค่ะแล้วก็พอเรียนไปหนึ่งชั่วโมงก็บอกแม่เลยแม่แก้มอยากใส่ทูทู่อ่ะแก้มอยากไปเรียนบัลเล่
ทูทู่คืออะไรถุงเท้าอัน
ทูทู่ไม่ทูทู่เป็นกระโปรงบานๆ
กระโปรง
อ๋อ
กระโปรงบานๆเวลาเรียนเต้นบัลเล่ใช่เขาเรียกทูทู
ไม่รู้ไง อ๋อ
่
ขอโทษนะคะน้องเรียนราวกระทบไม้อย่างเดียว
เรียนบัลเล่เรียน jazz dance contemporary อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันเอามาใช้กับการรำได้ไหม
แต่ คือมันจะได้ในแง่ของการเรียนท่าได้รวดเร็ว
อ่า
อ่าและการเก็บรายละเอียดของท่าทางอันเนี้ยอันเนี้ยเราเราเราแบบรู้สึกมั่นใจ
อ่า
แต่ก็ถือว่า
ในจุดนี้
แล้วเรื่อง
ต้องไปฝึกใหม่หมด
แต่อันเนี้ยคือการรำไทยเลยมันก็เป็นอะไรที่เฉพาะเจาะจงมากๆแก้มก็คือรู้เลยว่าตัวเองต้อง work hard มากๆ
อืม
แต่บัลเล่ก็ตัวตัวต้องอ่อนปะ
ตัวต้อง
บัลเล่ก็ต้องตัวอ่อน
ใช่
ต้องตัวอ่อน
ลำก็มีมีตัวอ่อนช้อยเหมือนกัน
โดยเฉพาะมือ
โอ้แต่แต่บัลเล่ไม่มีมือ
ใช่ ไม่มีอันนี้แหละสนุกละค่ะ
ไหนไหนพี่แก้มลองโชว์ skill แบบความนิ้วอ่อนสิฮะไม่อ่อนเลยเหรอ
<laughs> ต้องรอดูเฮ้ยมันก็
ตั้มเออตั้มอ่อนกว่าอีกอ่ะ
มันก็ได้อยู่เนาะ
ได้พี่โอ้โหพี่ไม่รอดเลยอ่ะ
ไหนประ
โอ้ดังก๊อกด้วย
ประมาณเนี้ย
ตอนเด็กผมฝึกไง
มา ใช
เธอเรียนรำไทยเหรอ
ผมต้องไป่ดัดดัดน้ำอุ่น
เพื่อ
ไปดัดในน้ำอุ่นเพื่อเรียนลำไทยอาจารย์บอก
โอ้ยนี่เรียนเรียนจริงๆ
คุณเรียนรำไทยเหรอ
เรียน ตอนเด็กๆมันต้องมีวิชา
นี่
เอ้ยได้ตัวพระหน่อยตัวพระตัวพระ ไม่ใช่พระนั้นไม่ใช่พระถือบาตรตัวพระตัวพระก็จะรำแบบหนึ่งตัวนางก็จะรำอีกแบบ
อ่าใช
เออ่ก็ก็มันก็มีเบสิกอยู่แล้วเวลาเราเรียนอ่ะมันก็ต้องมันมันเป็นวิชาที่มันต้องถูกบังคับเรียนด้วยนะ
หนึ่ง อ่า เอาตัวนางบ้างเอาตัวนาง
ตัวนางเหรอ
ตัวนาง
ไปดูในพิศวาสมันก็โอ้ย
เอาตัวพระตัวพระ แมนแมนแหละเออนั่นแหละพี่เออพี่มาหาน้องนะเพราะคิดถึงเจ้า เอออ่ะ อ่ะตัวตลกตัวตลก เออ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 เอ้ยทำได้หมดโอเคตัวโจร
ทำไมมันออกลิเกเหรอหลังๆอะ
มันไม่ได้ออกลิเกไปโขนแล้ว
ซึ่งแบบนี้นะครับไม่มีนะในพิศวาส
ไม่มี
ไม่มีนะ ไม่มีเขาจะมีของดีกว่านี้
อย่างงี้